ฮึบ อ้ออายขอเกย์แด่น้องเอ้ย อืม อ๋อ โอ้ ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map ของ Stand Awakening เช่นเดิมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมา <coughs> พาไปดู update ใหม่นะทุกคน ซึ่งแบบโอ้โหเชี่ยอัพอะไรมาไม่รู้เยอะแยะ ก็คือรอบนี้เนี่ยเป็น update part สองนะทุกคน แต่ spawn คูณสามก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่า ซึ่ง part สองเนี่ยรู้สึกว่าจะ rework อะไรมาเดี๋ยว ไปดูกันอีกหน้าหนึ่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึงนะ มาครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ Discord ของผู้สร้างเกมนะ หรือว่าผู้พัฒนาเกมนั่นแหละนะทุกคน อ่าซึ่ง <coughs> update part สองเนี่ยเอ้ยยังมี part สามอีกว่ะอ่าซึ่ง update ของ part สองเนี่ยก็น่าจะเป็น Stand เกี่ยวกับ Infernum update เหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวที่ rework มาที่ผมพูดเนี่ยก็คือ The World นั่นเองนะ ซึ่งเออแบบ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเออหลังจากผมอ่านให้มันเสร็จนะ ซึ่ง rework มาก็คือ The World นะทุกคน แล้วก็ จะเป็นการเอ่อ rework ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ The World Over Heaven แล้วก็ Vampire The World นะ แล้วก็ The World จี เอช อะเป็นตัวสีแดงๆนะทุกคน เสร็จปุ๊บ <coughs> มันจะเพิ่มท่าเข้ามาใหม่เว้ย หรือว่า rework skill ของ Vampire The World กับ The World จี เอช นะ ไอตัวสี เอ่อ แดงๆ ม่วงๆอ่ะ อ่ะ ซึ่งมันจะเพิ่มท่าดูดเลือดมานะทุกคน แล้วก็ ไม่ใช่เพิ่มท่าปะวะ also gain สามสาม move ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย เออใช่ มันแปลว่าเพิ่มท่าแหละเออ น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันมี สาม แล้วก็ move นั่นแหละ อ่า ซึ่งมันจะเพิ่ม สาม ท่าขึ้นมาก็คือท่า N เป็นการดูดเลือด ท่า Y เป็นการแบบ laser beam นะ แล้วก็ ปิด Stand บวกกับการกด U หรือว่า ปิด Stand กด U แล้วก็มีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะทำการเอา Road Roller ลงมานะทุกคน เออ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะ Buff Vampire Mask ซึ่งมันเพิ่มโอกาสหน้ากากแวมไพร์ไว้ทุกคนจาก เขาเรียกว่าอะไรวะ คลิปที่แล้วเท่าไหร่สิบนาทีโอกาสหนึ่งทับห้าเองมั้ง ตอนนี้กลายเป็น สามสิบนาทีโอกาสออกหนึ่งทับสิบนะทุกคน อ่า ต่อจากนี้ก็จะเป็นการ revamp time stop effect นะ หรือว่าการหยุดเวลา เป็นการ effect หยุดเวลาแหละ แล้วก็ revamp quest ยู ไอ นะ เป็นการแบบเออรับ quest เปลี่ยนไปอ่ะ เออ นั่นแหละ เสร็จปุ๊บก็จะบวกท่า pose ของ เอ่อตัวละครพวกนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่มั้ง ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยได้ศึกษา เออ อ่า ส่วน Stand ตัวใหม่ที่อัพเข้ามาก็คือ Ripper นั่นเองนะทุกคน ซึ่งมันเป็นตัวที่เท่มากเลยเว้ย เออ ซึ่งวิธีการทำเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะ ส่วนของที่ update เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการ เอ้ย เดี๋ยวผมขอพูดไอ้ตัวนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า <coughs> Ripper เนี่ยเราจะได้มันจากการ talk กับ เลเชลนะ ใช่ใช่เลเชลไหมวะ น่าจะใช่อะไรนะ แล้วก็ Pumpkin นะทุกคน Uncanny Pumpkin อะไรเนี่ย แล้วก็เคียว แล้วก็คุณต้องการไปเอ่อต้องไปทำ quest กับเขาอะแหละ ซึ่งตอนที่คุณทำเสร็จ quest เนี่ย เขาจะทำการ ให้ Ripper คุณมาเลยนะทุกคน อ่า นั่นแหละ เสร็จปุ๊บ เคียว item ใหม่ ก็คือโอกาสออก สามสิบ นาที โอกาสออกหนึ่งทับสามสิบ ก็ถือว่าปานกลางนะทุกคน ส่วน quest ที่เขาให้ทำเนี่ยก็คือการฆ่า สามสิบห้า ตัวเลยเหรอ ฆ่า สามสิบห้า ตัวด้วย โอ้โห The World ตัวสีม่วงทุกตัวนี่หว่า แล้วก็ parry สามสิบห้า ครั้งนะ สร้าง damage สี่หมื่น damage ด้วยไอ้ตัวนี้นั่นเองนะทุกคน อ่า เสร็จปุ๊บ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอน <coughs> ทำเสร็จกับรีวิวดีกว่า แต่น่าจะคลิปหน้านะทุกคน เอาละก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการ update ครั้งนี้นะ เอาล่ะ เราไปดู The World Remake ดีๆกัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้มันก็มีออร่านะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเออเผลอแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เข้าเกมไปเสร็จปุ๊บแล้วมัน bug มั้งทุกคน ผมเนี่ยไม่มีออร่าเลยเว้ย มาแต่ตอนนี้มีละ แอคหน่อยเฮ้ย เชีย เออทุกคนสำหรับตัวที่ rework มาผมจะขึ้นขึ้นในหน้าจอไปนี่นะ เห็นปะสี่ตัวนะ อันนี้เป็น The World ปกตินะทุกคน เสร็จปุ๊บก็เป็น โอ วี เอ แล้วก็เป็นไอตัวสีแดงม่วงที่ผมบอกอะเสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็คือ The World Vampire นั่นเองนะทุกคน <coughs> มาครับทุกคนครับสำหรับ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> มาเรามาดูการตีปกติของไอตัวนี้ดีกว่า รู้สึกว่ามันจะ smooth ขึ้นนะทุกคน ก็การคลิกก็คือคลิกนั่นแหละ นี่ดูดูมีเอฟเฟกต์ด้วย อ่า สีเขียวมันก็จะแบบสวยๆ อลังการอลังการอย่างเงี้ยแหละทุกคน มาเรามาดู skill E อ่า ก็จะประมาณนี้นะทุกคน มาครับทุกคนครับ เรามาดู skill R skill R เนี่ยน่าจะเป็นการต่อยนะ เออ เราเนี่ยจะเป็นคน uppercut นะทุกคน แล้วเราก็สามารถปิด Stand กดได้ด้วยนะปึ๊บ อ่า น่าจะกดได้อันนี้มั้ง มา skill T skill T คือการปามีดนะทุกคน ฟุบ โอ้โหเชี่ยโคตรเท่ เป่ง เป่ง อ่า ก็ประมาณนี้นะทุกคน <coughs> สำหรับ skill Y skill Y มีไหมเนี่ย อ่า น่าจะไม่มีมั้งทุกคน เดี๋ยวผมขอดู ขอเช็คอีกรอบนะ เพื่อความชัวร์นะทุกคน เออ ทุกคนมันไม่มี skill Y ไม่ผมไปดูมาแล้วนะ อ่า ซึ่ง skill ต่อไปที่ผมจะ ทำ <coughs> ให้ skill G นะ skill G เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีการแบบเอาไม้แบบโบยหัวใช่ไหมเหมือน The World ภาคอื่นอะแต่อันนี้มีเว้ย อืม อ่ะแล้วมันก็จะแบบติดสถานะแบบ stun นะทุกคนเหมือนแบบไอ้ Stand Stand เลยเออแบบเหมือนตอนที่เราไม่มี Stand นะ ปึ้ง อ่าแล้วก็จะต่อยได้นะ แต่ damage ก็จะแบบค่อยๆทดถอยลง อ่าเรามาดู skill เอ่อเขาเรียกอะไรอะ skill F ป่ะเออ skill F skill F เนี่ยจะเป็นการหยุดเวลาแล้วมัน rework มาใหม่เว้ยทุกคนซึ่งมันเท่มาก โอ้เชี่ยเป็นไง มันเอ้ยเปลี่ยนไปแต่สวยมากนะทุกคนสำหรับความคิดผมนะ ถึงจุดเปลี่ยนแปลงของเกมแล้ว มาเรามาดู skill J นะทุกคน skill J คือ special นะ อ่าก็ประมาณนี้นะ จะทำ damage สองฮิตนะทุกคน จะเป็นการแบบหยุมหัวปะวะ ฮึบ เอาไม่โดน เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โยโยโย What เชี่ยโคตรเท่ อะไรอ่ะ ฮึบ อ้ออายขอเกย์แด่น้องเอ้ย อืม โอ้ โอ้ โคตรดี <laughs> อ่าซึ่ง skill J ก็ประมาณนี้นะทุกคนชื่อโคตรเท่อะ มาเรามาดู skill อ่า skill อะไรอีกอะ skill X ป่ะ เออ X คือการ parry นะ เหมือน Stand เลย รู้สึกว่าเกมเนี่ยจะทำการ อัพ parry เข้ามานะ เปงอ่า ประมาณนี้เลยนะ พอมาเป็นสีเขียวเนี่ยทุกคน สีเขียว สีเขียวเนี่ยทุกคนมันจะเป็นการ parry นะ ถ้าเราถ้ามีคนมาตีเราเนี่ย มันก็จะทำการแบบ stun กลับไปเลยไปปุ๊บเขาตีมา แปะหนึ่งมันก็จะเออ แล้วมันก็จะติดสถานะมึนนะทุกคน มาเรามาดู skill C กิ้งไม่ไม่เฮ้ย dash นี่ว่า มันจะเป็นสีเขียวนะทุกคนสำหรับ skin ของผมนะ กด Z ได้แล้วทีเนี้ยเออกด Z วิ่งได้แล้ว แล้วก็กด V skill V คือการ warp เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วสวยมาก ปึ้ม เชีย โย ตื่นเต้นจังวะ <coughs> มาทุกคนเรามาดู skill B ดีกว่า skill B จะเป็นการ ปึ๊บ อ่าเป็นการโดดขึ้นหน้าต่าง <laughs> รู้สึกว่า The World เนี่ยจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี skill คล่องตัวเยอะมากนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง กด dash กด warp แล้วก็กดกระโดด ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลยนะทุกคน มามี skill อะไรอีก แล้วก็ จากปกติเนี่ยเราจะกดตัว G เป็นการ pose ใช่ไหมครับทุกคน แต่รอบนี้กลายเป็นตัว P ครับ ฮึบ อืม อ่า เสร็จปุ๊บเออผมลืมบอกเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาทวงอีก พี่พี่ถ้าพี่กระโดดแบบมีดมันจะเยอะขึ้นปะครับ อืม สามเล่มเหมือนเดิมนะครับน้อง อ่าก็ <coughs> ประมาณนี้นะสำหรับ The World เอ่อ The เฮ้ยมันชื่ออะไรวะ The World โอ วี เอ นะทุกคน <coughs> เฮ้ยผมลืมให้ดูเคียว นี่เลยเว้ยทุกคนผม เอ เอฟ เค เอาเคียวมาแล้วนะ ซึ่ง รอชมคลิปต่อไปได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เออแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน sub นะครับ รักทุกคนมากๆนะครับ <coughs> จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บครับทุกคนครับจุ๊บจุ๊บ อ่ะแค่นั้นแหละทุกคน บ๊ายบายครับ
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。